ครับสวัสดีครับนะคนคลิปนี้ เปิดหัวได้สวยครับเปิดหัวได้สวย นี่ปลาตองครับปลาตองปลาตองใหญ่เนาะ ไม่ใช่ปลาตองกายเนาะปลาตองหรือปลาสลัดบ้านเรา ปลาสลัดบ้านปลาสลัดเนาะเขาเรียกปลาสลัดหรือปลาตองบ้านเราเรียกปลาตองครับปลาตองน้อย ไม่ใช่ปลาตองกายเนาะปลาตองน้อยนี่นะคนตัวใหญ่มากนี่ นี่โอ้ยสุดยอด ถ้าอยู่ใกล้บ้านเนี่ยเอาไปปล่อยแล้ว ได้มาแล้วไปปล่อย ปล่อยใส่บ่อเนาะ แต่มันอยู่ไกลครับอยู่ไกลสวยงามครับเปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้สวยครับ สวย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  ตัวนี้ให้ ตึกไหมตึกไหม โอ้โห ติดติดก็มีแต่ไซส์น้อยๆเนาะ ติดทีสี่ห้าตัวครับ ติดทีสี่ห้าตัวครับ ใหญ่ สองนิ้ว หัวเสียบตาหัวเสียบตาเลยครับขนาดใส่ห้าเซนแล้วห้าเซนแล้ว ยังติดอยู่ครับ ปลาก็เริ่มเข้าดีแล้วปลาเข้าดีอยู่ครับ ตัวเล็กเยอะตัวเล็กเยอะลุ้นตัวใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้โหตัวใหญ่ไม่มีอะไรนะโค้ช ตัวเล็กยังติดอยู่เหมือนเดิม อืม ตอนเช้าตอนเช้าครับตอนเช้าจะมีผลงานสวยๆน่าได้ชมกันหรือเปล่า เราก็มีให้เราชมแล้วเนาะเปิดหัวคลิปเนาะปลาตองตัวใหญ่มากครับ ปลาสลัด ปลาสลัดหรือปลาตองบ้านเรานะครับตองน้อยไม่ใช่ตองกาย ตองน้อยเนาะ สวยงามมากครับสวยงามมากวันนี้มีเวลาน้อยด้วยครับมีเวลาน้อย วันนี้ วันนี้มีเวลาน้อยครับมีเวลาน้อย เราก็ต้อง ตอนเช้าก็จะไม่มีผลงานให้นายได้ชมเยอะเนาะ เราก็มาลุ้นแค่ ว่าเราจะได้ไซส์สวยๆมาโชว์นาๆได้ชมกันหรือเปล่า ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ไหมจะตึกไหมนะคน เหมือนจะตึกอยู่ครับ โอ้ ตึกอยู่ครับแต่ตึกตัวเล็กครับ ตึกครับตึกแต่มันไซส์เล็ก ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นเลย โอ้ยไซส์ใหญ่หายไปไหนหมดครับนะทุกคน ไซส์ใหญ่หาไม่เจอครับ วันนี้เขาน่าจะไม่ผันน้ำนะวันนี้ วันนี้ไม่ผันน้ำครับ เพราะว่าน้ำไม่ขุ่นเลยน้ำมันนิ่งสีเดียวตลอดครับ เขาน่าจะพักเนาะ วันนี้วันนี้เป็นวันแรงงานครับวันแรงงานน่าจะพักครับน่าจะหยุดงานกัน เลยไม่ผันน้ำครับ หรืออาจจะ น้ำเค็มเริ่มจืดแล้วเนาะ น้ำเค็มเริ่มจืดเขาก็น่าจะหยุดผันน้ำมา เอาลุ้นกันชมกันเรื่อยๆครับนะคนนี้เดี๋ยวนี้ นี้ก็พอได้อยู่ครับ นี่สองตัวครับสองตัว ได้สองตัว ใส่นี้พอได้อยู่ครับ ออกครับตัวนี้ก็ออก ตัวนี้ก็ออกตัวนี้ก็ออกนะ สามแต้มครับนะคน เอา สามแต้มครับปล่อยไปหนึ่งเอาสอง ปล่อยหนึ่งเอาสองนะนะคนนะ ทำปลาแห้งโอ้ยปล่อยสองครับได้หนึ่งตัว ตัวเดียวตัวเดียวครับนะคน ปลาเล็กเยอะครับปลาเล็กเยอะเยอะจริงๆปลาเล็ก ทีมันเข้า ตาเข้าตากันเนาะปลดออกยากเนาะ โอ้ย เหนื่อยกับปลาเล็กครับไม่ใช่เหนื่อยกับปลาใหญ่นะเหนื่อยกับปลาเล็กปลาเล็กเยอะเกิน เงียบเงียบแล้วเงียบแล้ว ยังเงียบอยู่ยังไม่มีตัวใหญ่เข้ามาเลยครับนะคน ยังไม่มีตัวใหญ่เข้ามาเลยมีแต่ตัวเล็ก โอ้ยนะคนเนาะ มันจะมีผลงานใหญ่ๆให้นะชมกันหรือเปล่าชมเชยไหมจะมีตัวใหญ่นะนะที่ชมเชยกันไหมวันนี้ ม ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้าดีครับปลา เงียบครับเงียบนะคน ร่องกลาง ถ้าวันนี้เขาไม่ผันน้ำขึ้นมาปลามันน่าจะไม่ค่อยล่องเท่าไหร่เนาะนะคน วันไหนที่เขาผันน้ำขึ้นมามันจะมี น้ำจะขุ่นเลยครับน้ำจะขุ่น น้ำจะไหลแรงด้วย วันนี้น้ำไหลเปื่อยๆครับ ไหลนิ่งๆนิ่มๆครับเอา หรือว่า ก็ยังพอได้ ไซส์ใหญ่ๆอยู่ครับพอมีผลงานอยู่ครับพอมีผลงาน เงียบยังเงียบ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ พอได้อยู่เนาะนะคน ที่มีเวลาน้อย ไม่หมานเหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เข้าดีมากเมื่อวานนี้ต้องพับยอกันเลย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเป้งๆเท่านั้นเลยทั้งแจกทั้งแถม ไปสารพัดนะวันเนี้ยเมื่อวานนี้ทั้งแจกทั้งแถม ทั้งไปแลกน้ำแข็งด้วย โอ้ยสารพัดครับเมื่อวานนี้หมานจริงๆหมานสุดๆเมื่อวานนี้แต่วันนี้ก็ พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่เอาลุ้นกันไปชมกันครับจะมีผลงาน ใหญ่ๆขึ้นมาให้นานาได้ชมเชยกันหรือเปล่าได้โชว์ให้นานาได้ชมไหม นั่นไงนั่นไงนานาคน โอ้โห เลย สัตว์ประหลาดเข้าเสยเลย สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดครับ ซักเกอร์ตักแล้วมันตกน้ำเนาะเมื่อกี้เนาะ ก็จะมาโชว์แล้วนะชมกันนะตัวมันเลอะเลย ซักเกอร์ใหญ่ครับ สัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาด ผมนึกว่า ตายเกลื่อนคลองไปแล้วโดนน้ำเค็มเข้าไปตายยังเหลืออีกยังรอดมาได้ครับยังรอดมาได้ ยังรอดเฉยเลยซักเกอร์นึกว่าเดินน้ำเค็มเข้าไปตายหมดแล้ว ว่าไม่เห็นมันขึ้นเลยครับนะคนเนาะ เริ่มมีอีกแล้วเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเหลือมันหลงเหลืออยู่ครับ เอาชมกันต่อครับ เงียบกริบเลย ยี่วิ่งตามซ้ายตามขวาตามอย่างแรงนึกว่า ปลานิลใหญ่ครับ ไม่ได้ซ็อกเกอร์ สาลุ้นอย่างดีเลย ก็จะได้ปลาใหญ่มาโชว์แล้วนะชมกันแล้ว ยังเงียบครับยังเงียบ ผลงานไม่ เป็นที่น่าพอใจเลยวันนี้ เหมือนเมื่อวานนี้เขาเนาะ วันนี้ เขาไม่ผันน้ำมาปลาเลยไม่ค่อยล่องเท่าไหร่ เขาไม่ผันน้ำขึ้นมาครับวันนี้ เขาน่าจะหยุดเนาะน่าจะหยุด ชมกันแล้วเราจะมีผลงานสวยๆให้นะนะได้ชมกันหรือเปล่า หรือจะได้แค่ปลาเล็กๆแล้วก็ปลา สลาดตัวใหญ่แค่นั้นให้นาชมกันเหรอคลิปนี้ เอา ลุ้นกันลุ้นกันครับ โอ้ เงียบโอ้ โอ้อะไรเนี่ย ปลา ทีนี้ปลา หายไปไหนหมดไม่รู้นะครับคน เฮ้ยเขาไม่ผันน้ำปลาเลยไม่มากับน้ำแล้ว ปลาไม่มากับน้ำครับ โอ้ยอะไรเนี่ย เหมือนเมื่อวานนี้เลยเหมือนเมื่อวานนี้เลยครับน้ำคน ปลาก็วิ่งดีอยู่ครับปลาวิ่งดีอยู่ บรรยากาศยามเช้าครับยามเช้า สามโมง สามโมงนิดๆหรือเปล่าผมก็ไม่นั่นนะ อืมก็เนี่ยบรรยากาศดีๆครับหากินแบบบ้านๆเนาะ หากินแบบบ้านๆก็พอได้กินครับพอได้กินพอมีผลงานพอนั่นหมานไม่หมานก็ก็ได้กินอยู่ครับไม่มีแห้วเนาะอนาคตเนาะ เอ๋อลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อมี ปลาอะไร ร่องกลางปลาไม่เข้าเลยเหรอ ร่องกลางปลาไม่เข้าเลยเหรอนะคน ร่องกลางปลาน่าจะเข้าดีแต่ปลาไม่เข้าเลยวันนี้ ไม่รู้หายไปไหนหมดคือทานสามารถเอาไปเอาไปหมดแล้วมั้งครับนะคนทานสามารถเอาไปหมดแล้ว ทานสามารถมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วครับนะคนเนาะ ทานสามารถมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย ไม่เข้าเลยปลาไม่ค่อยเข้าเลย ไปไหนหมดเนาะวันนี้ปลาเนาะ ไม่มีใหญ่ๆให้ชมกันเลยไม่มีไม่มีผลงานสวยๆเลยไม่ได้พับยงพับยอเลยนะคนเนาะ ยังเงียบเลยครับนะคน ไหนเนี่ย โอ้ เงียบเฉยเลยยังเงียบเฉยเลย อืม เอาอีกยกหนึ่งครับยกหนึ่งยกหนึ่งเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูเลยครับว่าวันนี้เรายังได้ปลาเท่าไหร่เนาะ แต่ยังไม่ได้เยอะหรอกครับ เข้าเลยนะนะคนเนาะ มาชมผลงานกันเลยว่าเราได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ ผลงานยามเช้าๆเนาะนะคนเนาะ ยามเช้าๆผลงานเรา แบบไหนเนาะ ผลงานเราก็ประมาณนี้นี่ครับผลงานเราก็มีปลา สลาดหรือปลาตองใหญ่ตัวหนึ่ง เอา ปลานิลใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะอาคนนี้ เอาคนตัวสวยอยู่ครับปลานิลนี่ คนนี้ นิลสวยๆเนาะ ใหญ่ๆก็ได้อยู่ครับใหญ่ๆได้อยู่ ใหญ่ๆได้อยู่นี่นะคนเนาะผลงานเช้านี้ครับ ยังไม่ใหญ่เยอะเท่าไหร่เนาะนะคนเนาะ เอา ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ แล้วก็ไซส์เล็กๆนี่ ไม่ไม่ไม่นะเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอได้อยู่ครับนาคน นี่บรรยากาศ ข้างหลังเรา หมายเดิมหมายหมานเรานี่แหละครับไม่ได้ไปไหนหรอกครับ อยู่ที่เดิมเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย